ก็รู้อยู่ใครเป็นไงก็ให้ภาพมันเล่าแล้วกัน
โอ้โหตี
ผมไม่รู้ครับผมท่องบทอาทิตย์หน้าอยู่
ไม่ได้เหรอ เล่นตัวเองแท้
วันนี้มาถ่ายโปสเตอร์กันค่ะกับละครเวลากามเทพนะคะ ตื่นเต้นมากไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอะเราไม่ได้ถ่ายโปสเตอร์เป็นแบบ mood จริงจังแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นนิดนึง คนเยอะมาก
ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นกองโจรค่ะถ่ายถ่ายรูปนิ่งเฉยๆตอนนี้คืออะไรก็ไม่รู้ไม่มีใครบอกเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น
ไม่เศร้าไม่ยิ้มแต่ว่ารักมากอ่า action อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ อยากได้แบบนี้จะเป็นผู้ชายนั่งจะเป็นผู้ชายนั่ง จะเป็นผู้ชายนั่ง แต่ผู้หญิงยืน
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ
เมื่อยปะเมื่อยปะ
ไม่ใช่คนอยู่นั่งข้างบนจะไม่เมื่อยนะมันต้องเก่ง body นี่ก็สั่นเป็นเจ้าเข้า
หนักไงมันเลยสั่น พูดเล่นไม่หนักหรอกครับทนได้ทนได้
ทนได้นานแค่ไหน
ได้ทั้งวันเลยได้ทั้งวันเลย
พอพี่สั่งกุหลาบมาปุ๊บแล้ว action ค่อยต่อจากนั้นนะเสร็จแล้วลงมาดู เอามา พร้อม action
ดูดีนะดูดีนะ
Action
โอ้เธอ รอได้ไหม วันที่เวลาจะพาเราพบกัน
เวลาตรีเครียดอะทำหน้ายังไง
ทำได้อย่างเงี้ย โอ้ย
ใช่ไหมผ่านไหมอย่างเงี้ย
ไม่จริง ผมไม่ได้ทำหน้าอะไรแบบนั้นเลย
หน้าเป็นเงี้ย
หน้าหรืออะไรเนี่ย
จริงตาแข็ง แข็งเหมือนหินเลยอะ
ถามตรีบ้างเวลาเฟิร์นเขินนะเป็นไง
ครับ
เคยเขินด้วยเหรอ
อ๋อเกาะตาเหรอแบบว่า
อะไรอะ
เนี่ยเห็นป่ะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ไม่จริง
เร็วเขินไหม เนี่ยอันนี้คือหน้าเขิน
เขินเหรอ
อืม
กำลังเก็บอาการอยู่ปะ
ไม่พี่ได้เขินไม่พี่ได้เขิน
เขาเถียงอะไรกันงุ้งงิงงุ้งงิงก็ไม่รู้
ขอขอมีดคนละขอมีดสองเล่มให้มันจบจบ
ไม่ใช่ ตอนแรกนึกว่าเติมไฟ
ถามทอยก่อน
ว่า
เวลาไหนที่ไม่ควรไปยุ่งกับเฟิร์นมากที่สุด
เวลานอน
หรอจริงปะ
ไม่อะเวลาโมโหหิวมันจะโมโหแบบโมโหจริง
จะ จะจะค้านอะไรไหมคะ
ค้านค่ะเรื่องนอนไม่จริงเพราะว่าทอยยุ่งตลอด ทอยปลุกตลอดเอะอะเรียกไม่รู้จะเรียกอะไรนักหนา
ท่องบท ท่องบท
ถามเฟิร์นบ้างดีกว่าเวลาอยู่ในกองตรีหรือทอยชอบแกล้งเฟิร์นมากกว่ากัน
อูเท่ากันอะ
ถือว่าตอบดีถือว่าตอบดี
งัดกันไม่ลง งัดกันไม่ลงจริง
อ๋อถือว่าตอบถูกต้อง
คือเขาลุมกันแกล้งอะหนูงงมากว่าที่บ้านไม่มีเพื่อนเล่นหรืออะไรคือชอบแกล้งผู้หญิงตัวหนูก็แค่เนี้ย
เดี๋ยวรอรอทีเรา พูดไปก่อน
ไม่รู้จะทำลายหนูไปขนาดไหนหนูไม่เข้าใจ
พูดไปพูดไป พูดไปให้อ่าพูดพูดให้จบพูดจบยัง
ใช่
อ่าก็รู้อยู่ใครเป็นไงก็ให้ภาพมันเล่าแล้วกันครับ
โอ้โหตี
ผมไม่รู้ครับผมท่องบทอาทิตย์หน้าอยู่
อีก เล่นตัวเองแท้ๆตอบมา
คุณแกล้งจริงไหม
ตอบดิ
จริง
วงการบันเทิง
อืมตอบเขาดิ
ดูดิ ชอบทำให้หนูเป็นผู้ร้ายตลอด
ถามตรีบ้าง
ครับ
เวลานอนหรือเวลากินทอยชอบเวลาไหนมากที่สุด
โหอันนี้ไม่น่าถามเลย
ไม่ต้องเลือกกินเท่านั้น
ทอยทอยเป็นเอนทอยเป็นคน
กองทัพต้องเดินด้วยท้องไง
enjoy กับการกินใช่ครับ
เพราะทุกคนสนุกกับการกิน
ใช่ครับ
และ
enjoy eating
สุดท้ายถามทอยบ้างเวลาตีกอล์ฟหรือเวลาตีแบดที่ตรีใช้เวลา กับมันมากที่สุด
เวลาตีแบดครับ
ตีแบดค่ะเพราะว่าต้องไปฝึกตีมาใหม่ มันมีเรื่องราว
คุณไปเอาคำถามนี้มาจากไหน
บอกตัวเองให้ลืมให้ลืมไม่ลืมให้ลืม ครั้งที่ร้อยที่บอกหัวใจ
ฝากติดตามพวกเรา สาม คนในละครเวลากามเทพด้วยนะครับ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับผม One Connection นะครับ เพราะว่าเราจะได้ connect กัน
อยากลืมฉันก็ยิ่งจำ